สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกองสลากเตรียมเอาผิดตัวแทนส่งขายสลากให้มังกรฟ้าพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าหลังจากมีการร่วมมือกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาซึ่งมีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นรองประธานเข้าตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดผู้จำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยพบมีสลากเกินกว่าสองล้านฉบับแล้วนอกจากการดำเนินการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วในส่วนของสำนักงานสลากจะนำรายชื่อข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนมาตรวจสอบประกอบการตัดสิทธิตัวแทนจำหน่ายและผู้มีสิทธิซื้อจองที่นำสลากไปจำหน่ายให้กับมังกรฟ้าโดยจะมีการขึ้นบัญชีและตัดสิทธิโควต้าตลอดชีวิตเพราะถือเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขร้ายแรงไม่นำสลากไปจำหน่ายเองและนำไปขายซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำสลากเกินราคารวมถึงหลังจากนี้สำนักงานจะร่วมมือกับคณะอนุกรรมการในการตรวจสอบรายชื่ออื่นอย่างต่อเนื่องและหากพบว่าเป็นผู้จำหน่ายเกินราคาจะมีความผิดตามพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ